สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวทวีพรเคนลำ ครูกศนตำบลหัวถนน สังกัด กศนอำเภอพนัสนิคม สำนักงานกศนจังหวัดชลบุรี เป็นกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ระดับอำเภอ ขอเข้ารับการประเมิน คัดเลือก กศน ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ระดับจังหวัดค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำอาคารสถานที่ของกศนตำบลนะคะ เราจะพาชมมุมต่างๆของกศนตำบลหัวถนนนะคะ เชิญเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องเรียนของเรานะคะ ห้องเรียนที่ใช้พบกลุ่มและจัดกิจกรรมต่างๆของกศนค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมเกี่ยวกับโครงงานของนักศึกษาระดับม.ต้นและระดับม.ปลายนะคะ มุมหนังสือเรียนต่างๆค่ะ จะมีมุมหนังสือเรียนระดับประถม ม.ต้น และระดับม.ปลายนะคะ มุมดิจิตอลชุมชน เป็นมุมที่มีการบริการคอมพิวเตอร์ให้กับนักศึกษาเพื่อค้นคว้าหาข้อมูลค่ะ มุมสื่อการเรียนออนไลน์ มีรูปแบบการเรียนออนไลน์เช่น อีบุ๊ก YouTube และคลิปวิดีโอต่างๆ เป็นสื่อช่วยการเรียนการสอนของการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาต่อเนื่อง รวมถึงการศึกษาตามอัธยาศัยด้วยค่ะ มุมนี้นะคะ จะเป็นมุมส่งเสริมการอ่านอีกมุมหนึ่ง ที่ให้นักศึกษาและประชาชนผู้สนใจ ได้ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม มีสื่อวิดีโอ เกี่ยวกับอาเซียนและอาชีพที่น่าสนใจ มุมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการส่งเสริมการอ่านประชาธิปไตย และมุมส่งเสริมการอ่านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ ในระดับต่างๆ กศน.ตำบลหัวถนน มีการจัดทำบันทึกรายงานผลข้อมูลพื้นฐาน กศน.ตำบล โดยบันทึกข้อมูลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วนถูกต้องตามกำหนดระยะเวลา และทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลหัว กศน.ตำบล ที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการ กศน.อำเภอ ในการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลหัวถนน มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น สี่สิบสาม คน มีการจัดทำแผนการการสอน บันทึกหลังสอน มีสื่อการเรียนรู้ที่เป็นหนังสือเรียนและสื่อออนไลน์ เช่น ห้องเรียนออนไลน์ อีบุ๊ก Google Meet และการติดตามผู้เรียน โดยการเยี่ยมบ้านนักศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะ การจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายที่กำหนด มีการสรุปผลการดำเนินงาน รายงานผลติดตามผู้เรียนที่จบหลักสูตร และสรุปผลการนิเทศ ติดตามผู้เรียนที่นำความรู้ไปใช้ค่ะ ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดชาวตลาด อำเภอยิ้มเคลื่อนที่ โดยจัดทำสมุดบันทึกรายชื่อผู้ใช้บริการ สมุดเยี่ยม และมีการสรุปผลการจัดกิจกรรมค่ะ สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบลหัวถนน ตั้งอยู่บริเวณเทศบาลตำบลหัวถนน หมู่ที่ เก้า บ้านแปลงกฐิน สภาพอาคารเป็นอาคารเอกเทศ ได้รับงบประมาณการก่อสร้างจากสำนักงานกศน.เมื่อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สภาพแวดล้อมภายนอกและภายในที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เหมาะกับการจัดกิจกรรม มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ ไวไฟ ฟรี และเป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนและผู้รับบริการค่ะกิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ กศน.ตำบลหัวถนน มีการจัดกิจกรรมดังกล่าว ที่มีผลงานเชิงประจักษ์ และมีรูปแบบการปฏิบัติงานที่ดี โดยมีการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ เช่น ห้องเรียนออนไลน์ อีบุ๊ก คิว อาร์ Code Facebook แฟนเพจ และ ไลน์ เป็นต้น มีการติดตามผู้เรียน สรุปผลการปฏิบัติงาน สรุปผลการจัดกิจกรรม ส่งผลให้กศน.ตำบลหัวถนน ได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์กศน.พรีเมียม ตะกร้าหวายเทียมลายประยุกต์ อันดับที่อันดับที่สามของสำนักงานกศน.จังหวัดชลบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างมีคุณภาพ กศน.ตำบลหัวถนน ได้จัดทำทำเนียบภูมิปัญญา ท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ ภาคีเครือข่าย อาสาสมัคร กศน.ตำบล และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านที่เข้มแข็ง ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดกิจกรรมของกศน.ตำบลหัวถนน และมีการจัดทำบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ กับเทศบาลตำบลหัวถนน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวถนน กลุ่มอสมตำบลหัวถนน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลตำบลหัวถนน ซึ่งมีนายชัยศักดิ์ บุรณเจริญกิจ นายกเทศมนตรีตำบลหัวถนน ให้การสนับสนุนดังนี้ สนับสนุนที่ดินในการก่อสร้างกศน.ตำบลหัวถนน สนับสนุนงบประมาณ บุคลากร วัสดุในการจัดกิจกรรมต่างๆ
ผมเห็นว่าเป็นส่วนดี นะครับที่ให้นักให้ประชาชนคนถนนเนี้ยที่ ไม่มีโอกาสได้เรียนในป หนึ่งถึงป หกนะครับ แล้วก็มสามถึงมหกอะไรเนี้ยก็ได้มีทางเลือก ในเรื่องของการศึกษานอกโรงเรียนหรือการศึกษาตามอัธยาศัย ผมเองก็ส่งเสริมเรื่องการศึกษาอยู่แล้ว สร้างวิถีชีวิตให้ ประชาชนนั้นชีวิตดีขึ้น แล้วก็เน้นในเรื่องของอาชีพเสริม ในเรื่องของกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับ ก็พยายามบอกครูนะครับกศนว่าพยายามคิด แนวคิดที่แปลกๆใหม่ๆ แล้วก็ สร้างเสริมอาชีพที่เรียนแล้วทำงานได้ นะครับ
นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง กศน.ตำบลหัวถนนได้จัดทำนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์คือ ถังหมักขยะรักโลก ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยย่อยสลายขยะเปียกเศษอาหารในครัวเรือน ข้อดีของถังหมักขยะรักโลกคือ การลดการเกิดแมลง รบกวน กลิ่น ซึ่งเป็นนวัตซึ่งนวัตกรรมดังกล่าวกศนตำบลหัวถนน ได้มีการเผยแพร่ทางช่องทางต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก แฟนเพจกศนตำบลหัวถนน และมีการประเมินผลการนำไปใช้เพื่อพัฒนาและต่อยอดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กศนตำบลหัวถนน ขอจบการนำเสนอ กศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ